เอาหลิ่วตันครับผม เสียงใสๆนะครับ คารมนะครับ ตัวนี้เรียกคำคูคำนะ โอ้เสียงออกดีมากเสียงเล็กนะครับ เล็กหองนะครับ ประมาณนี้ครับหลิ่วตัน ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ วันนี้มาจัดหลิ่วตันเสียงเล็กใสๆนะครับผมอายุกรง3 ปีนะครับ นะครับบ้านเซียนนะครับนกไม่ค่อยได้บำรุงนะครับ โอ้ เปิดเพลงดังครับผม <laughs> เนี่ยครับได้สักนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ นะครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาจัดหลิ่วตันตัวนี้นกอายุประมาณ3 ปีกว่าเนาะ
ครับประมาณ3 ปีกว่าครับ
มาหาป่าโบ๊ทนะครับวันนี้ ตัวนี้ เล็งไว้นานแล้วแหละไม่ได้มาโทรหาไม่ค่อยรับสายคน งานเยอะ
<laughs> คนงานครับคนงาน
อันนี้เสียงเล็กพุ่งๆเนาะเสียงเพราะมากตัวนี้
ครับ เสียงพ่อครับเสียงเพราะเสียงประมาณกลาง
นกภูเขานก ตัวนี้ อันนี้แกไม่ใช่สายต่อแต่เป็นสายเลี้ยงไว้ฟังโดยตรงเอาแต่นกป่าสายดงคนมาไว้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวหลิ่วตันแม่ได้ทำคลิปนิดเดียวเองเขาเปิดเพลงดังนะครับเอาไม่เป็นไรนะ
หลบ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 
ตัน มันก็
เขาเปิดเพลง
ไม่เปิดเพลงมันก็ขันอยู่แต่มันคลิปมันไม่ฟังไม่รู้เรื่องไง นี่นะครับหลิ่วตันตัวนี้เสียงเล็กพุ่งๆนะครับมีคารมนะครับนกป่าภูเขาแท้นะครับ เล็บสมบูรณ์นะครับท่านใดสนใจนะครับเสียงตามต้นคลิปเลย ขันทั้งวันเนาะป๋า
ครับทั้งวันครับทั้งวัน
นก3 ปีกว่านะครับอันนี้แกเลี้ยงไว้ฟังอย่างเดียว นะครับ ตัวนี้เดิมทีเป็นนกอาจารย์ชาติเนาะต่อได้เนาะ
ครับนกจานชาติครับนกจานชาติเจ้าของไปกรุงเทพของเข้ากรุงเทพ
แกไปซื้ออาจารย์ เจ้าของไม่ว่างกันเลยขายมานะครับ
ได้ขาย
โอ้อาจารย์ชาติสุดยอดแล้วครับขันนกอันนี้หลิ่วตันนะครับ เดี๋ยวผมจัดไปครับวันนี้เดี๋ยวทำคลิปสักหน่อย นะครับหลิ่วตันหลิ่วตัน ลายงามๆนะครับเล็บเล็บสมบูรณ์ เป็นนกตัวไม่ใหญ่มากแต่สวยนะครับนี่นกภูเขาแท้นะครับ เนี่ยครับสวย ป่าบดไปเก็บมาแล้วนะครับ
เก็บมาไว้ครับเก็บมาไว้ชุดที่สวยเก็บมา
หลิ่วตัน ตัวนี้อยู่กับป๋านี่เป็นปีกว่าแล้วเนาะ
เป็นปีครับเป็นปีแล้ว
อยู่กับจานชาติ2 ปีนก2 ปีใช่ไหม
ใช่ใช่
นกมันก็ร่วม 3 ปีกว่า
นี่ อยู่กับ2 ปีเลยอยู่กับ2 ปีแล้ว
แสดงว่า3จะเข้า4 ปีแล้วนกอายุกงอะเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจัดไปครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาครับหลิ่วตันนะครับ ตันตึกไม่มีหลุดกุกนะป๋า
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่มีหลุดกุกเนาะ
ใช่ใช่
ขันทั้งวันเนาะพวกนี้
ขันทั้งวันขันทั้งวัน
อันนี้เพิ่งย้ายมาอีกบ้านหนึ่งก็มันก็
เพิ่งย้ายมาได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าเนี่ยนกอ่ะ
เปลี่ยนหน้า ดีนะ ขันนะครับมันถือว่าไม่หลบนะครับ ย้ายบ้านมาอีกบ้านหนึ่งนะครับนก นี่ดูครับลายสวย
ย้ายมานกเพิ่งเอามาเนี่ย
ลายกลมๆนะครับ เป็นนกเสียงเล็กพุ่งๆเสียงออกๆนะครับผมดูสอตาครับ นี่ครับหลิ่วตันหัวนูนๆนะครับสวยตัวนี้ตาปนๆสมบูรณ์ทุกรูปแบบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมานะครับหลิ่วตันนิ่งๆเนาะ นกมันอายุกงได้แล้วนะป๋าเนาะ
ครับครับอยู่ได้แล้ว
หิ้วบ่อยคนอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ดูลายสนับปีกครับ นี่ครับผม นะครับ ของป๋าแกมีหลายตัวนะครับจะมีนกฝึก หรือนกต่อเก่าอีกนะครับหลายตัวเดี๋ยวผมจะเลือกดูไปนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับผมสำหรับนี้ก็ทำคลิปสั้นๆครับว่าจะทำคลิปยาวๆสักหน่อยนกมันจวดอยู่ นะครับตัวนี้จวดทั้งวันนะครับอันนี้แปลกหน้าเข้ามาก็ยังจวดนะครับ เนี่ยครับดูลายอู้สวยๆหลิ่วตันตัวนี้ต้องเก็บไว้ก่อนผมว่าจะมาจัดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไม่ว่างสักทีโทรหาแกก็ไม่ค่อยรับนะครับแกงานเยอะ นะครับวันนี้ได้ละ จัดไปครับหลิ่วตันสำหรับนี้สวัสดีครับผม ตัวนี้สุดยอดเสียงเล็กจี๊ดๆนะครับ สายป่าภูเขาแท้นกอาจารย์ชาตินะครับต่อได้นะครับตัวนี้ ตามอยู่นะครับตัวนี้แกเลี้ยงไว้อายุกงดีๆค่อยมาจัดนะครับให้มันเก่าๆนะครับนี่ขันทั้งวันนะครับเดี๋ยวเนี่ยครับดูแกเลี้ยงก็ไม่มีอะไรดินก็ไม่มีนะมีน้ำ2 อย่างนะครับนี่เดี๋ยวได้ไปปนดีๆนะครับ จวดทั้งวันนะครับผม เนี่ยครับเอาโอเคครับผม ท่านใดชอบก็โทรมาครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ตันตึ๊บนะครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ